เอ๊ะ หน้าเรานี้เหมือนใครกันนะ ปากนี้เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ หูใบนี้เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่กันนะ ดวงตาคู่นี้ได้มาจากพ่อหรือได้มาจากแม่ รอยยิ้มนี้ได้มาจากพ่อหรือจากแม่ถึงสวยขนาดนี้เนี่ย นักเรียนเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าหน้าตาของนักเรียนนั้นลักษณะเหมือนพ่อ คล้ายพ่อหรือคล้ายแม่ นักเรียนเคยสงสัยกันบ้างไหมเอ่ย แล้วทำไมเราถึงมีลักษณะที่คล้ายพ่อหรือคล้ายแม่กันคะ เราเคยสงสัยกันบ้างไหม อ่า เขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะคล้ายพ่อหรือคล้ายแม่เนี่ย ก็แตกต่างกันแล้วแต่คนถูกไหมคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่คล้ายพ่อหรือคล้ายแม่ที่แตกต่างกันไป หรือว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่เฉพาะตัวของมัน อย่างเช่นคนเรานั้นก็จะมีลักษณะเหมือนหมาเหมือนแมวไหมคะ ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ลักษณะของคนเรานั้นก็เป็นลักษณะของคนค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสังเกตลักษณะต่างๆของคนเนี่ย แม้ว่าลักษณะภายนอกเนี่ยจะเหมือนกันคือมีขา มีแขน มีหัว มีผมอะไรพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่าลักษณะภายในหรือลักษณะบางอย่างที่มาแสดงออกมาเนี่ย มันก็แตกต่างกันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถจัดจำแนกได้ว่า เฮ้ย คนนี้ชื่อพัด คนนี้ชื่อออย คนนู้นชื่อแตง คนนี้ชื่ออะไรต่ออะไรถูกไหมคะ อ่ะ แล้วเรารู้ไหมคะว่าบางคนเนี่ยก็มีการที่มีส่วนสูงที่สูงมาก ส่วนบางคนเนี่ยก็มีส่วนสูงในลักษณะไซส์มาตรฐานของผู้หญิงไทยเนาะ อ่ะ บางคนก็มีหนังตาชั้นเดียว บางคนมีหนังตาสองชั้น บางคนมีตาสีน้ำตาล บางคนมีตาสีดำ ลักษณะพวกนี้มันเป็นที่อะไรพวกเรารู้ไหมคะ ว่ามันเป็นจากอะไร เขาบอกว่าลักษณะพวกนี้นะคะ มันจะมีการถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งลักษณะที่การถ่ายทอดพวกนี้ค่ะ เขาเรียกมันว่าลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยจะมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันใช้โครงสร้างใดบ้าง นักเรียนรู้บ้างไหมคะว่ามันใช้อะไรบ้าง ใช้ส่วนใดบ้าง อ่ะ พอรู้บ้างไหมเอ่ย ติ๊กตัก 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 เขาบอกว่านักเรียนเนี่ย เคยเรียนกันมาบ้างแล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่องของเซลล์ ถูกไหม ในมหนึ่งจำได้ว่าต้องเคยเรียนกันมาบ้างแล้ว เซลล์จะประกอบไปด้วยอะไร สิ่งที่สำคัญของเซลล์ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ นิวเคลียส ไซโตพลาซึม ถูกไหมคะ สามอย่างเนี้ยเป็นส่วนที่สำคัญของเซลล์ ถูกไหมคะ ซึ่งภายในนิวเคลียสเนี่ยนะคะ จะมีสารพันธุกรรมที่กำหนดลักษณะของสิ่งมีชีวิตเอาไว้นะคะ และสามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่เนี่ยไปสู่รุ่นลูกได้ ถ้าเรานำส่วนของพืชนะคะ อย่างถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆเลย คือนำส่วนของพืชเนี่ยมาอย่างเช่นต้นหอมแดงนะคะ ต้นหอมแดงหรือว่าเราจะใช้ตรงส่วนของปลายรากหอม ปลายรากหอมแดงเนี่ยมาส่องเพื่อดูลักษณะทางพันธุกรรม พวกเราเคยส่องดูกันบ้างยังคะว่าลักษณะมันเป็นยังไง มันมีการแบ่งเซลล์ยังไงถึงทำให้ต้นหอมแดงนั้นมีการเจริญเติบโตขึ้นมาได้ ถ้ายังไม่รู้เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ โครงสร้างภายในของปลายรากหอมนะคะ เขาบอกว่าภายในของเซลล์ปลายรากหอมเนี่ย บางเซลล์จะมีลักษณะที่หน้าตาที่มันเหมือนกันเลย เราดูจากในรูปนี้เขาบอกว่าบางเซลล์จะมีลักษณะที่หน้าตาเนี่ยมันเหมือนเหมือนกัน แต่บางเซลล์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันถูกไหมคะ บางเซลล์ก็จะมีลักษณะนิวเคลียสเนี่ยที่มีลักษณะที่กลมๆแบบนี้ อ่าสีมองไม่เห็นกลมๆแบบนี้ บางเซลล์ก็จะมีลักษณะที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยเห็นไหมคะ ซึ่งเขาบอกว่าการเห็นเนี่ยนิวเคลียสที่มีลักษณะกลมก็จะเห็นเป็นขอบเขตของนิวเคลียสที่ชัดเจน แต่บางเซลล์เนี่ยก็จะไม่มีการเห็นขอบเขตของนิวเคลียสที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งการมองเห็นนิวเคลียสเนี่ยจะเห็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นท่อนๆ ซึ่งเขาเรียกกันว่าโครโมโซมค่ะ การเห็นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกมันว่าโครโมโซม ซึ่งโครโมโซมนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันต่อในครั้งคลิปเขาเรียกว่าอะไรอะสไลด์หน้าๆนี้ที่จะถึงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูในสไลด์ของเราก่อนดีกว่าค่ะว่าเซลล์ปลายรากหอมหรือแม้กระทั่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยค่ะ เขาจะมีการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าวัฏจักรหรือ cell cycle นะคะ วัฏจักรเซลล์นั่นเอง cell cycle นี้นะคะก็จะเป็นคือการที่มันสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีการแบ่งตัวนะคะ หรือว่าแบ่งเซลล์เพื่อให้สามารถเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยระยะที่ส่วนมากเนี่ยค่ะ ระยะที่คนเราเนี่ยนำมาศึกษาถึงการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยนะคะ ก็จะนำระยะที่มาศึกษาในระยะของ M phase ตรงนี้นะคะ ซึ่ง M phase นี้คืออะไรที่จริงนะคะตรงเนี้ยครูนัทแทรกเข้ามา เพราะว่าเราจะได้เรียนกันจริงๆ ก็คือในระดับของชั้นมัธยมปลาย แต่เนี่ยครูนัทแทรกเข้ามาเนาะเพื่อปูพื้นฐานให้เราเผื่อว่า พอเราไปถึงในจุดๆนั้นเราจะได้เข้าใจเนื้อหาตรงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาบอกว่าระยะที่เรานำมาศึกษาเนี่ยคือระยะ M metaphase M phase ตรงเนี้ยค่ะ M phase คือระยะที่นำมาใช้ในการศึกษาการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง โดย M phase นี้นะคะ ถ้าศึกษาภายในการแบ่งเซลล์ของปลายรากหอมนี้นะคะ จะพบระยะระยะที่หนึ่งก็คือระยะ interphase ค่ะ ระยะ interphase นี้นะคะ ก็คือระยะพักของเซลล์นะคะ ซึ่งกิจกรรมภายในเซลล์ระยะนี้เนี่ยนะคะ จะมีการเจริญเติบโตที่เต็มที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีกระบวนการที่สร้างพลังงานให้แก่เซลล์เนี่ยที่สูง เซลล์จะมีการสะสมวัตถุดิบสำหรับการสังเคราะห์สารต่างๆ รวมทั้งสังเคราะห์สารพันธุกรรมนั่นเองนะคะ หรือที่เราเรียกว่า ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้พร้อมต่อการที่จะแบ่งเซลล์และแบ่งไซโตพลาซึมในขั้นต่อไปนะคะ ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเข้าสู่ขั้นของโปรเฟสนั่นเองค่ะ คือระยะที่สองของการแบ่งเซลล์ เราจะเห็นได้ว่าอ่า interphase นะคะ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะ นิวเขาเรียกว่านิวเคลียสเนี่ยจะมีการอัดตัวกันแน่นของสารพันธุกรรมอยู่ภายในนะคะ แต่ว่าพอระยะโปรเฟสแล้วเราจะเห็นว่าลักษณะมันแตกต่างกันไปถูกไหม เริ่มมีการคลี่กระจายตัวบางส่วนและเราจะเห็นเริ่มเห็นช่องว่าง มีการเห็นลักษณะของสารพันธุกรรมพวกนี้ค่ะ เริ่มมีการเห็นระยะที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าระยะโปรเฟสเนี่ยนะคะ โครงสร้างของโครโมโซมเนี่ยค่ะ จะปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งโครโมโซมเนี่ยจะมีการเริ่มเริ่มคลายตัวออกมา ในพืชนะคะก็จะมีการสร้าง polar cap ซึ่ง polar cap ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ในเซลล์พืชใช่ไหมคะ สมมติอันนี้คุณนัทสมมตินะคะ ก็จะมีการสร้าง polar cap ก็คือเป็นจุดยึดอย่างนี้ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันทั้งสองเซลล์เลย มีการสร้าง polar cap ตรงนี้เราอาจจะเรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ ในรูปนี้ เนี่ยก็จะมีการสร้าง polar cap อยู่อย่างนี้ทั้งสองอันเลย แล้วก็เพื่อที่ว่าเพื่อที่ว่าโครโมโซมเนี่ยนะคะ จะดึงโครโมโซมตรงเนี้ยให้สามารถแยกออกจากกันได้ ในขั้นต่อไป อ่ะ เราไปดูแล้วเรารู้จักอินเตอร์เฟสแล้วโปรเฟสแล้วเราไปดูในขั้นต่อไปค่ะ เขาเรียกว่าขั้นเมตาเฟส อันนี้คือระยะที่สาม อินเตอร์เฟสหนึ่ง โปรเฟสสอง เมตาเฟสสาม ไอ พี เอ็ม อ่ะ ไอ พี เอ็ม ตรงนี้มาระยะที่สามก็คือระยะเมตาเฟสนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าระยะนี้เนี่ยจะเป็นระยะที่โครโมโซมเนี่ยค่ะ จะมีการมาเรียงกันอยู่ในแนวกึ่งกลางเซลล์ กึ่งกลางเซลล์ยังไงนักเรียนดูค่ะ เห็นไหมว่ามันจะเริ่มมีการเรียงกันกึ่งกลางเซลล์จากที่โครโมโซมมันเป็นอย่างนี้ เริ่มมาเป็นแบบนี้ แล้วเริ่มมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นถึงความแตกต่างไหม เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไหมคะ อ่า จะเริ่มมีการมาเรียงตัวกันอยู่ในแนวกึ่งกลางเซลล์ ซึ่งซึ่งเป็นช่วงที่โครโมโซมเนี่ยนะคะ มีการหดตัวสั้นลงมามากที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแบ่งตัวนะคะ แล้วก็การเคลื่อนที่ต่างๆที่ใช้ในการแบ่งตัวเนี่ย ก็จะส่งผลให้มันเนี่ยนะคะ มีการหดตัวของโครโมโซมให้สั้นที่สุดเพื่อที่จะเคลื่อนที่หรือย้ายไปฝั่งต่างๆเนี่ยได้ง่ายยากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยในการศึกษาระยะของการนับจำนวนโครโมโซมนั่นเองว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ปกติหรือเปล่า มีรูปร่างลักษณะอย่างไร เกิดความผิดปกติในโครโมโซมแบบไหน คือถ้าอย่างคนเนี่ยค่ะก็สามารถศึกษาได้ในระยะนี้ด้วยเหมือนกัน ก็คือศึกษาว่า เฮ้ย มันมีการแบ่งเซลล์ที่ถูกต้องหรือผิดปกติตรงไหนหรือเปล่า อ่ะ เพราะถ้ามันผิดปกติปุ๊บ เราจะได้ไปปรึกษาแพทย์ แพทย์ก็จะมาบอกกับครอบครัวเราว่า อ่ะ เด็กคนนี้โตขึ้นมาหรือว่าได้มีการพัฒนาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วอาจจะผิดปกติด้วยก็ได้ เขาก็ศึกษาจากในระยะการแบ่งตัวของเซลล์ในระยะเมตาเฟสเนี่ยเหมือนกันค่ะ ก็คือจะมีการมาเรียงตัวในแนวกึ่งกลางเซลล์แบบในรูปนี้เลย เห็นไหมคะ ไปต่อค่ะที่ระยะที่สี่นะคะ เขาเรียกว่าระยะอนาเฟส ระยะอนาเฟสเห็นไหมคะว่ามันเริ่มที่จะมีการ ดึงออกไปแล้วเนี่ย เรามองไม่เห็นขั้ว polar cap ถูกไหมคะอ่ะคุณนัทวาดให้ขั้ว polar cap เนี่ยเริ่มมีการดึงของพวกมันเนี่ยโครโมโซมพวกเนี้ย ออกไปไว้ข้างๆแล้วพวกเราเห็นบ้างไหมอ่ะมันเริ่มมีการดึงโครโมโซมถูกไหมคะ แยกออกจากกันไป อยู่คนละขั้วซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันด้วย และภายในและโครโมโซมภายในเซลล์นะคะ จะมีการเพิ่มจำนวนเป็นสองเท่าค่ะ ซึ่งถือเป็นกระบวนการแบ่งตัวนะคะ หรือว่าแบ่งเซลล์นั่นเองเพื่อที่จะได้การสร้างเซลล์ใหม่นะคะ จากหนึ่งเป็นสองเซลล์ จากสองเป็นสี่เซลล์ได้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะนะคะ ก็คือในระยะที่ห้านะคะ ก็คือระยะที่เขาเรียกว่าเทโลเฟสค่ะ โดยระยะนี้นะคะ โครโมโซมเนี่ยเราจะเห็นเลยอย่างชัดเจนอย่างในรูปนี้นะคะ เริ่มมีการแบ่งเซลล์อย่างชัดเจนแล้วเห็นไหม และมีการค่อยๆมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ มาห่อหุ้ม แล้วก็มีเยื่อหุ้มไซโตพลาสซึมนะคะทำให้เกิดมีการแบ่งออกมาเป็นสองเจสองเซลล์ได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ในระยะของเทโลเฟสนี้ ซึ่งมีการเริ่มคลายตัวกันของเส้นใยโครมาติน ซึ่งเส้นใยโครมาตินนั้นคืออะไร เราจะได้ไปเรียนในสไลด์หน้านี้นะคะ ว่าเส้นใยโครมาตินคืออะไร และมีในระยะนี้นะคะ ก็จะมีการเกิดเยื่อหุ้มเซลล์และเยื่อหุ้มนิวเคลียสเกิดขึ้นนั่นเอง จึงทำให้เราเห็นว่าเซลล์เนี่ยค่ะ เริ่มมีการแบ่งตัวจากหนึ่งเซลล์กลายเป็นสองเซลล์ได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เซลล์ใหม่ออกมาเป็นกี่เซลล์จากหนึ่งเป็นสองถูกไหม ก็อันนี้ได้ออกมาเป็นหนึ่งเซลล์ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็นอีกหนึ่งเซลล์ ทำให้ไอเซลล์ตรงนี้ค่ะ พอมันถึงช่วงระยะเวลาของการแบ่งตัวของมันอีก มันก็จะเริ่มไปแบ่งตัวของมันอีก ผ่านระยะที่บอกมาอย่างเมื่อกี้ค่ะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งห้าระยะก่อนหน้านี้ ก็จะออกมาเป็นอีกหนึ่งตัว เป็นอีกหนึ่งตัว ถูกไหมคะ พอมันแบ่งตัวออกมาอีก ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว และอีกหนึ่งตัว อ่ะ ก็จะกลายหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ของการแบ่งเซลล์นั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ การแบ่งเซลล์นี้นะคะ ก็จะเริ่มมาจากหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต รู้ไหมคะว่าหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเขาเรียกว่าอะไร แทนแทน หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะ เขาก็จะเรียกมันว่าเซลล์ค่ะ พวกเราเคยเรียนกันไปแล้ว คุณนัทเชื่อว่าพวกเราเคยเรียนกันไปแล้วในมหนึ่งจำได้ไหม ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ จำบทเรียนที่เขาสอนให้ร้องเพลงได้ไหมคะ เซลล์พืช เซลล์สัตว์ เซลล์พืช เซลล์สัตว์ ต่างกันที่ ต่างกันที่คลอโรพลาสต์และผนังเซลล์ คลอโรพลาสต์และผนังเซลล์ เซลล์พืชมี สัตว์ไม่มี จำได้บ้างไหมเนี่ย อ่า เซลล์นะคะ ของพืชและสัตว์ก็แตกต่างกันเห็นไหมคะ ลักษณะที่มันแสดงออกมา ซึ่งเขาบอกว่า ภายในเซลล์เนี่ยนะคะ ที่มันยังไม่ได้มีการแบ่งเซลล์เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเส้นใยโครมาตินถูกไหม อ่ะก็จะมีเส้นใยโครมาตินเนี่ยนะคะ แบบนี้ พัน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 แบบนี้เลยค่ะ อยู่ภายในนี้นะคะ เป็นเส้นใยที่ยาวมากเนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบจำลองที่คุณนัทจำลองออกมา เป็นเส้นใยโครมาตินสายเส้นเดียว ทีนี้เส้นใยโครมาตินเนี่ยนะคะ เมื่อมีการแบ่งเซลล์เนี่ยเกิดขึ้น ก็จะมีการจำลองตัวเอง โครมาตินเส้นนี้ก็จะมีการจำลองตัวเองออกมาเป็นสองเส้น พอออกมาเป็นสองเส้นเนี่ย มันจะเริ่มขดตัว ออกมาเป็นสองเส้นแบบนี้ อ่ะ พอออกมาเป็นสองเส้นเสร็จปุ๊บ มันจะเริ่มขดตัวเมื่อมันมีการแบ่งเซลล์นะคะ มันก็จะเริ่มขดตัวให้สั้นลงเป็นโครโมโซมนั่นเอง โดยจะเห็นโครโมโซมนะคะ จะมีสองแท่ง โครโมโซมเราจำง่ายๆว่าโครโมโซมลักษณะมันจะคล้ายกับปาท่องโก๋ รู้จักปาท่องโก๋ไหม อ่า โครโมโซมจะลักษณะเป็นแบบนี้ พอเป็นโครโมโซมสองแท่งถูกไหมคะ โครโมโซมแท่งเดียว เอาใหม่ โครโมโซมแท่งเดียวเนี่ย โครโมโซมหนึ่งแท่งเนี่ยจะประกอบไปด้วย เขาเรียกว่าโครมาติดค่ะ หนึ่งโครโมโซม มีสองโครมาติด ยังไงหนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติด ก็คือไอ้เส้นเนี้ยค่ะ นี่คุณนัทแบ่งให้ดูว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยแต่ละอันตรงเนี้ยเขาเรียกแยกมันไปอีกค่ะว่าโครมาติดนั่นเอง ซึ่งโครมาติดเนี่ยนะคะ มีจุดเชื่อมต่อกันตรงเนี้ยเป็นจุดสีแดงๆเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียกมันว่าเซนโทรเมียร์ เป็นจุดที่เป็นรอยเชื่อมกันตรงนี้นะคะ อยู่ตรงกลาง ให้โครมาติดสองโครมาติดต่อกัน สองโครมาติดรวมกันเป็นหนึ่งโครโมโซม ซึ่งโครโมโซมเกิดจากโครมาตินที่มันมีการมาขดตัวอัดกันแน่นอยู่ภายในนั้น ถูกไหมคะ อ่ะ เราเข้าใจกันไหมเอ่ย เราจะสามารถมาตอบคำถามหน้านี้ได้หรือยังคะว่ามันคืออะไร เราจะสามารถตอบได้ไหม ครูนัทให้เวลาพวกเราตอบคำถาม ห้า นาที โอเคไหมคะ ลองตอบซิว่าเข้าใจไหมที่ครูนัทสอนไปเมื่อกี้นี้ อ่ะ ลองดูนะคะ ค่ะ เข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย เข้าใจบ้างไหมคะ อ่ะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากเนาะ ยากที่จะเข้าใจ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นหน่วยพื้นฐานของเราอะ เราควรที่จะพอมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องนี้บ้าง แต่ว่า ก็อย่างที่ว่ามันยากที่เราจะเข้าใจเนาะ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปคุณนัทจะมีวิดีโอเสริมมาให้พวกเราดูอธิบาย เผื่อพวกเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ มาตอบคำถามกันเลยคุณนัทให้การบ้านพวกเราตรงนี้ไปนะคะ ให้ไปเขียนลักษณะเนี่ยหน้าเนี้ยทั้งหน้าเลยลงในสมุด แล้วตอบคำถามมานะคะว่าข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่เนี่ยหมายเลขต่างๆเนี่ยหมายถึงอะไร อ่ะ เมื่อกี้คุณนัทให้เวลาพวกเราไปแล้ว ห้า นาทีถูกไหม เรามาเฉลยกันค่ะ อ่ะ หมายเลขหนึ่งนี้ มันคืออะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก รู้ไหมว่าหมายเลขหนึ่งนี้เรียกว่าอะไร หนึ่งโครโมโซมมีสองโครมาติด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหมายเลขหนึ่งนี้เขาจะเรียกว่าโครมาติด อ่ะ เรียกว่าโครมาติด หมายเลขสองนี้ล่ะคะ เขาเรียกว่าอะไร จำได้ไหมจุดสีแดงที่เป็นตัวช่วงตัวเชื่อมสองโครมาติดมาติดกันไว้ เขาเรียกว่าเซน เซนอะไร เซนโทรเมีย อ่า เขาเรียกว่าเซนโทรเมีย ส่วนหมายเลขสาม อะไรไม่รู้มาขดตัวกันแน่นเลย เส้นอะไรไม่รู้ที่มันมีลักษณะที่ยาวยาว มาขดตัวกันแน่นอัดแน่นเขาเรียกว่าเส้นโครมาติน โครมาทิน โครมาตินก็ได้นะคะ จะใช้ทอทหารในต่อเต่าก็ได้ ส่วนหมายเลขสี่ทั้งเซลล์เนี่ย ทั้งอันเนี้ย ทั้งแท่งปาต้องโกเนี่ย เขาเรียกมันว่า โครโมโซม อ่ะ คำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลย พวกเราอาจจะงงกันนะคะ ต่อค่ะ แล้วเขาบอกว่าหนึ่งโครโมโซม คุณนัทบอกแล้วว่าหนึ่งโครโมโซม ปาต้องโกหนึ่งคู่จะต้องประกอบไปด้วย หนึ่งโครโมโซมมีกี่โครมาติด สองโครมาติดนั่นเอง อ่า แล้วตัวเชื่อมโครมาติดถามเหมือนเดิมเลย ตัวเชื่อมโครมาติดที่มันติดกันเข้าไว้ด้วยกันเนี่ย โครมาติดสองอันติดกันไว้ เรียกว่าเซนโทรเมียร์นั่นเองนะคะ งงไหมเอ่ย งงไหม งงไหม อ่ะ ไปต่อแล้วนะคะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ใครไม่รู้เรื่องไม่รอนะคะ อ่ะ เพราะมันยากเนาะเรื่องนี้ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยววนกลับคลิปมาดูใหม่ตั้งแต่แรกเนาะคะ หรือไม่ก็อาจจะหาวิดีโอเสริมเพิ่มเติมเราก็ได้ คุณนัทอาจจะสอนไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าบอกว่าคุณนัทสอนไม่เข้าใจเราอาจจะหาวิดีโออื่นมาเสริมเพิ่ม ให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยก็ได้นะคะ พอต่อนะคะ เคยได้ยินคำว่า ดี เอ็น เอ กันบ้างไหมคะ รู้จักคำว่า ดี เอ็น เอ ไหม เคยได้ยินไหม ดี เอ็น เอ เอ๊ะ ไม่ใช่เพลงนะคะ ไม่ใช่เพลงของเกาหลีนะคะ อ่ะ ดี เอ็น เอ นี้นะคะ หรือมีชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Deoxyribonucleic Acid Deoxyribonucleic Acid จำให้ขึ้นใจนะคะ โดย D มาจากตัวไหน D มาจากตัวนี้ค่ะ Deoxy ค่ะ Deoxyribo แล้วตัว N มาจาก Nucleic ตัว A มาจาก Acid นั่นเอง เลยเป็นตัวย่อของคำว่า ดี เอ็น เอ นั่นเอง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ซึ่งเขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็ได้ศึกษาแล้วก็ค้นพบว่าโครโมโซมเนี่ยค่ะ ประกอบไปด้วยกรดนิว ไรโบ เอ้ย กรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิดนะคะ หรือที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ นั่นเอง เดี๋ยวมันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าไรโบนิวคลีอิกแอซิดหรือที่เรียกว่า อาร์ เอ็น เอ แต่ตรงนี้คุณนัทจะขอพูดถึง ดี เอ็น เอ ก่อนเนาะ ซึ่ง ดี เอ็น เอ เนี่ยนะคะ ก็เป็นสารที่มีโมเลกุลที่ขนาดเล็ก ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยนะคะ เรียงตัวกันเป็นสาย พอเมื่อกี้ค่ะ โครโมโซมใช่ไหมคะ โครโมโซมเมื่อกี้ที่เราดู พอเอามันมาแยกออกเป็นสายเส้นๆเนี่ยค่ะ เอามาคลี่ตัวออกจะพบว่ามันเนี่ยมี ดี เอ็น เอ อยู่ภายใน ซึ่ง ดี เอ็น เอ ตรงนี้ค่ะ จะเรียงตัวกันเป็นสองสายแบบนี้ เป็นสายเกลียวสองสาย เนี่ย สายเกลียวสองสายพันกันอยู่แบบนี้ โดย โดยอะไรเอ่ย บิดกันเป็นเกลียวถูกไหมคะ ในหน่วยย่อยแต่ละหน่วยเนี่ยค่ะ หน่วยย่อยตรงนี้เขาจะเรียกมันว่านิวคลีโอไทด์ ซึ่งนิวคลีโอไทด์ตรงนี้เป็นหน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ นิวคลีโอไทด์จะประกอบไปด้วย เบส น้ำตาล และฟอสเฟต เบส น้ำตาล ฟอสเฟต เบส น้ำตาล ฟอสเฟต อ่า นิวคลีโอไทด์ ประกอบไปด้วยเบส น้ำตาล และฟอสเฟต จับตัวกันอยู่อย่างนี้นะคะ เบส น้ำตาล ฟอสเฟต ถ้าดูในรูป ดูในรูป อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล อันนี้กลมๆเป็นเบส ลักษณะแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่ามันคือ ฟอสเฟต อ่ะ เชื่อมกันอยู่ด้วยเบส น้ำตาล ฟอสเฟต แล้วก็ ดี เอ็น เอ เนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะของยีน เขาเรียกว่ายีนเนี่ยปรากฏอยู่บน ดี เอ็น เอ ด้วย ซึ่งพอมันขดตัวกันอัดแน่น ดี เอ็น เอ จะไปขดตัวอยู่รวมกับโปรตีนที่เรียกว่าโปรตีนฮิสโตนโปรตีนนั่นเอง พันกัน พันกันอยู่ล้อมรอบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ พอเยอะเข้าเยอะเข้าก็จะมาขดตัวเป็นแบบนี้ ขดตัวเป็นแบบนี้ มันก็จะเริ่มขดตัวเป็นสายเป็นเกลียวๆอีก ทำให้กลายมาเป็นเส้น ดี เอ็น เอ พันอยู่ภายใน โครโมโซมนั่นเอง งงตรงนี้ไหม อ่ะ งงตรงนี้ ถ้างงไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ ไปดูคลิปเพื่อขยายความเข้าใจของเราว่าเรานั้นเข้าใจจริงหรือเปล่า คุณนัทสอนผิดสอนถูกตรงไหน เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกัน ให้วิดีโอนั้นอธิบายกับเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาต่อกันในเรื่องต่อไปที่มันก็เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมพวกนี้แหละค่ะ เราจึงต้องทำให้รู้พื้นฐานพวกนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันเลยนะคะ ไป
เซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ภายในนิวเคลียสของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีโครโมโซม โครโมโซมประกอบด้วยดีออกซีไรโบนิวคลีอิกแอซิดหรือ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นสารพันธุกรรม โดย ดี เอ็น เอ จะพันรอบกลุ่มของโปรตีนฮิสโทนขดกันแน่นในโครโมโซม ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยหน่วยย่อยเรียงตัวกันเป็นสายจำนวนสองสาย ซึ่งจะจับคู่และบิดเป็นเกลียว หน่วยย่อยของ ดี เอ็น เอ เรียกว่านิวคลีโอไทด์ ประกอบด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบสหมู่ฟอสเฟตและเบสชนิดต่างๆ ได้แก่ อะดีนีน ไทมีน ไซโทซีน และกวานีน ยีนเป็นบางช่วงของ ดี เอ็น เอ ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต เช่น ยีนที่กำหนดสีตา ยีนที่กำหนดความสูง โครโมโซมหนึ่งแท่ง อาจประกอบด้วยยีนหลายร้อยหรือหลายพันยีน สิ่งมีชีวิตมียีนกำหนดลักษณะต่างๆ ยีนอยู่เป็นบางช่วงของ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็นส่วนประกอบของโครโมโซมในนิวเคลียสของเซลล์
อ่ะจากวิดีโอที่พวกเราได้ชมไปพวกเราพอเข้าใจกันบ้างไหมคะว่ามันหมายความว่ายังไง ยีนเอ่ยโครโมโซมเอ่ยหรืออื่นๆเอ่ยพวกเราพอเข้าใจกันบ้างไหมคะถ้าพวกเราไม่เข้าใจพวกเราไปย้อนกลับดูใหม่เนาะไปลองย้อนดูหลายๆครั้งศึกษาทำความเข้าใจกับมันนะคะเพราะมันเป็นหน่วยสิ่งมีชีวิตของเราที่สำคัญเราจะสามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้หรือพ่อแม่เราหรือตัวเราเองหน้าตาเหมือนใครนั้นมันก็เกิดจากพวกนี้แหละค่ะเป็นตัวหลักของเราเลยอ่ะสำหรับวันนี้คุณนัทก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเราเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะในคลิปวิดีโอหน้าที่คุณนัทจะสอนพวกเรานะคะ ยากนิดนึงเนาะแต่อดทนสู้นิดนึงนะคะไม่เข้าใจก็ลองกลับไปวนซ้ำดูนะอาจจะงงไปบ้างแต่ว่าพวกเราอย่าเพิ่งท้อนะคะสู้ๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย